So you and I are healing. My head just in this spinning. Undying trust for the man who stands before you. Go on ahead and take it. Tough guy existence breaking down. My head is swimming in a sound unlike I ever know. Time and time again, you play the bashful role, looking for a reason I didn't call you. Try to laugh about it, say how much you care. Just don't like the fact that I'm not there. Hold on for listening. Don't look at me that way. Bit by bit, you are saying how I feel. I've always been outspoken. Try to.
ลูกโป่ง
ครับ
คุณนายกวักไก่ไหม
โอ้ยขอบคุณครับโหโอ้ยไม่ต้องไม่ต้องครับไม่ต้องครับนี่นะในฐานะที่แกทำให้ฉันโดนหักเงินเดือนแกไม่ต้องกินไก่เดี๋ยวฉันกินเองวะ
อ้าวพี่ตะกน กินไม่ได้ไก่มันเพิ่งตกห้องมาคุณเลยเลยฝากมาให้หมาตะกน
ฝากให้หมาตะกนแล้วทำไมแกไม่บอกฉันว่า
ก็พี่ตะกนไม่ได้ถาม
นี่ทำไมกูช่วยอย่างนี้ โอ้โหไม่ยอมบอกเอาไปเลย
ดูไปเอง
น้องครับ <laughs> ใช้ขวดนี้เลยครับดีครับนอกจากจะชุ่มชื่นแล้วนะครับยังสดชื่นมันอยู่บนยอดเขาเดี๋ยวทดลองให้ใช้นะครับเอ้ยว้าว
แต่ถ้าแกยังไม่ปล่อยแขนแฟนฉันแกได้ขึ้นมาอยู่บนยอดเมนแน่
โอ้ เออ แฟนพี่เป๋นะครับอ๋อผมไม่ได้จีบแฟนพี่เป๋นะผมไม่จีบหรอกผมมีแฟนแล้ว ที่รักจ๋า
ใช่เลยจ้ะพี่ตะกนอ่ะก็มีแมวเป็นแฟนอยู่แล้วนะคะโอ้เนาะ
โอ้โห ผมจะติดกับชุดจะเดินกระทืบนี้ผมจะทืบยังไงเนี่ยรู้ป่ะ ปล่อย บอกให้ปล่อยไม่ปล่อยใช่ไหม นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นะครับมีวิธีไหนไหมครับที่การนางแมวไม่ให้เข้าใกล้ตรงผมนะครับ
แกก็เอาช็อคขีดกั้นไว้นะแค่นี้แมวเข้าไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ เออคุณลูกกาแมวไม่ใช่แมลงสาบนะคะ
ปลวกหรือเปล่า
ปลวก
เออนี่แมวแมว รักอยากรู้ว่า ผู้หญิงเนี่ยนะเขาอยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดอะ คือว่ารักเนี่ยไม่รู้จะซื้ออะไรให้แอลดี
อืมนี่ก็ผ่านวันเกิดคุณแอลมาตั้งหลายวันแล้วนะครับนี่ยังหาของขวัญไม่ได้เลยครับลูกโป่งว่าปีหน้าเขาให้ดีกว่าครับ
ขอโทษครับ
แต่ถ้าเป็นแมวนะคะ แมวอ่ะอยากได้พี่สกลตัวเป็นๆอย่างนี้ละค่ะ
อยากอยากได้ข้าวตัวเป็นๆจริงเหรอ
ใช่
นั้นขอให้ชิ้นแรกเลยนะ เริ่มจากหมัด
เออ เอางี้ดีไหมครับ วันนี้ผมว่างอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกีตาร์ร้องเพลงขอเงินบริจาคกัน
โอ้โหนี่หัวเออพอยอขมองอิ่มของพี่ ดีเลย เดี๋ยวฉันร้องเพลงเองเผื่อกูผ่านมากินกาแฟเห็นแววในการเป็นนักร้องเลยจับเซ็นสัญญาเข้าค่ายแก้มหมี
แก้มหมี
ผมว่าไปดีกว่าครับคุณพี่ครับไอ้อยู่มันจะตลกกันมากกว่านี้ไหม
To San Francisco
From Mauritania
to Hong Kong City,
a long, long trip.
From north to south, I'm waiting for you.
Return
To the high mountains,
I'm searching all the seas,
in the deep jungle,
beyond the trees,
from east to west, I scream to you.
Return, return.